โอ้เรียบร้อยครับผมมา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 พี่น้องมา โอ้ย คั่วหนูคั่วหนู แซ่บๆไปเลยครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกนะฮะผมจะพาพี่น้องนะฮะมา เมื่อนี้ผมสิคั่วหนูนะฮะใส่ผักขี้ขมครับผมนะแซ่บๆอำลำเลยตามสูตรพี่จ้าแหละ สูตรเด็ดสูตรเด็ดเลย มา ก่อยลงไปจากน้อย อย่าไปใส่หลายนะฮะ เอา มื้อนี้ขออนุญาตใส่หม้อนะฮะอ่ามื้อนี้ใส่หม้อเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> โอ้ย เริ่มนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง <coughs> เอาเอาหนูลงไป เอาหางใส่ลงไปเลย เฮ็ดกินง่ายๆเลยพี่น้อง เครื่องเฮาก็มีข่าตะไคร้ เฮ้ยข่าบอกนะครับมีตะไคร้มีหอมแดงมีพริกพริกแห้งนะฮะแล้วก็ตำใส่เกลือพร้อมด้วยพี่น้อง เอา เอา ปลาแดกนะฮะเอาลงไปหน่อยนึงครับผม ปลาแดกลงไปหน่อยนึงนะ เอาอย่าพาไปใส่หลาย ปลาแดกลงไปนะฮะในเมื่อปลาแดกนะฮะเป็นปลาแดกปลาแดกดิบ อ่าปลาแดกดิบพอเอาลงไปคั่วเด้อพี่น้องมันสิเกิดกลิ่นหอมตัว อือหือ เอาคั่วให้น้ำมันจนแห้งเลยพี่น้อง เอา ระหว่างนี้เราก็สิปรุงไว้ก่อน ใส่ ผงชูรสลงไป เอาแต่ว่าเกลือนะฮะอย่าเฝ้าไปใส่เด้อพี่น้องเด้อ นะเกลืออย่าเฝ้าไปใส่ครับผม เพราะผมใส่ตอนที่ตำตำเครื่องแล้ว ใส่ตอนตำเครื่องแล้ว เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้อัน หนูนะฮะ มันสุก ปิดฝาหม้อกันมานะเอา เออเดี๋ยวถ้าให้หนูมันสุกนะฮะกะเราค่อยเราค่อยสิมาเติมน้ำเติมผักอีกรอบนึงครับผมแล้วพี่น้องนะฮะหลังจากที่เราต้มมาสักระยะนึงครับผมโอ้ฝาปิดหม้อผมก็ไปแล้ว <laughs> เอา ฝาปิดหม้อผม ไปแล้ว เอาพี่น้องมึงครับผม เฮ็ดน้ำแบบ เจาะนะฮะไฟเริ่มสิไหม้หม้อแล้วนะ เออเอาแบบนี้แหละ เอา เติมน้ำอีกน้อย นะผมสิเติมน้ำ อ่าเติมน้ำรอบนี้ก็เอาเลยบัดนี้ เอา อย่าใส่หลายน้ำก็ได้ <laughs> มันจะกลายเป็นอ่อมหนู มันจะกลายเป็นแกงหนูอ่อมหนูไปเลยนะมาเอามาใส่ผักใส่หญ้าครับผมมาเนี่ย ลืมบักพริก ลืมบักพริกสด ลืมบักพริกสด ขาดบ่ได้คือกันผม สำหรับคั่วหนูต้องเป็นข้าวคั่ว เอาข้าวคั่วใส่มันน้อยนึงนะ มันสิเกิดความหอม ความหอมนี่สิทวีคูณ เอ่อจากที่มันหอมอยู่แล้วนะฮะ มันก็สิกลายเป็นโคตรหอม อือ กินนี่แบบ เตะดัง เอา เดี๋ยวผักเขาเอาใส่ให้มันพอดีนะ เอาใส่ให้มันพอดี ผักขี้ขมผักขี้ขม ขี้ขมนี่สุกบ่ยากหรอกว่าแต่ให้มันถึกความร้อน กินไหม เสร็จแล้วพี่น้องไป ขึ้นถาดขึ้นจานนำกันแซ่บๆไปพี่น้องไปครับผม โอ้เรียบร้อยครับผมมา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 พี่น้องมา โอ้ย ขัวหนูขัวหนู แซ่บๆไปเลยครับผม เอา <laughs> มาคือเก่าครับผม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมา เอาความซะแล้วเนาะ โอ้ยเนาะ สิความสิความ เอา เอาความเนาะ มึงสีพี่น้องมึงสี อื้อหือ พี่น้องมือผม อืม ฮ้อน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  ขมไม่ ขมไม่แซ่บหอม หนูมัน หนูมันหนูมันพี่น้องห่อนเด้ เบิ่งดูพุ่นนะ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าอันพี่จ้าน หนูยามนี่มันบ่เป็นตะกินมันคาวมันกุยมันสาบว่าท่านให้มันมาสาบใส่ผมนี่แหละพี่น้อง วันนี้หนูเขาเจ้าไปอันอูดบ่ ไปอูดจุพล ได้มาสามแม่บักไงเลยครับผม ผักขี้ขม หรือสะเดาดินเด้อพี่น้องภาษาไทยคือผักสะเดาดินเด้ เข้ากันครับ ที่แรกผมว่าสิสับให้มุ่นนะ ผมก็เลยคิดสวดหนูมันตัวใหญ่ ถ้าหนูมันตัวใหญ่นะฮะ ผมบ่แนะนำนะฮะไปสับแบบมุ่นเพราะว่าอย่างว่าที่เพราะว่าอ่าด้วยเรื่องกระดูกมันแข็งพี่น้องนะฮะมันบ่คือหนูน้อย นะถ้าหนูน้อยนี่สับมุ่นรวด แซ่บ เอออันนี้มันหนูใหญ่ ลองเห็ดแบบเป็นต้นโคโลเคเลีย มันคักพี่น้อง